สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Speed Drifter นะครับ เราอยู่ยุคไหนวะเนี่ยนะครับ โอเค วันนี้จะมาเล่นกันนะ เล่น Rank Solo Diamond V นะครับผม ได10นะ Diamond 10นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับ Diamond 5แล้วก็ตามด้วย10คะแนนนะครับ ผม กะว่าจะทำ challenge ไป rank Supreme นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเนาะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะโอเคด่านนี้แบนด่านแล้วน้องเก็บไปเอ้าที่แบนไม่ทันครับ ขออภัยจริงครับแบนไม่ทันครับผม นะฮะ เราได้ด่านอะไรวะเนี่ยด่านอะไรวะซินซินซิมโกโกฮิวอะไรเนี่ยนะครับผม นะครับ โอเคเรามาตะลุยกันเลยนะครับผม ผมจะ ทำ challenge ไป rank Supreme นะครับผมอันนี้ผมพูดแบบสัญญากับทุกคนเลยนะครับผมพยายามจะไป rank Supreme นะครับผมคลิปนี้ก็ยาวๆไปเลยนะครับผมนะ มาเล่นกันนะครับอุ้ยทำไมมันกระตุกวะเนี่ยนะครับ กระตุกจริง กระตุกแค่ตอนนี้แหละมั้ง โอเคนะครับผม เอฟเฟกต์รถอะไรมันอันนี้เต็มหมดเลยวะเนี่ย ถ้าไปไม่รอดก็ไอ้นี่นะทุกคนนะถ้าไปถึง rank Supreme ก็ขออภัยด้วยนะคนนะอย่าเพิ่งคาดหวังกับผมนะครับ นะฮะโอเคสัญญาจริงหรือสัญญาปลอมไม่ได้กูนะครับ ไปครับ มา ปึ๊บเฮ้ย ปุ๊บชีดครับ ไม่น่าไหวแล้วมั้ง rank Supreme เลยเนี่ย จะไหวปะวะกู เฮ้ยมันกระตุกอะไรวะเนี่ย จริงนะเนี่ยทุกคน เฮ้ย ได้ boost เฉยเลยครับ ไอ้เชี่ยเฮ้ย ควิกเธอเขาปรับใหม่อ่ะ จริงนะเนี่ย โหลดนะครับมันโหลดทรัพยากรนะ เดี๋ยวนะ ทรัพยากรพยากรนะครับ ใช่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมฝีมือผมเป็นไง โอ้ย บ้าเอ๋ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ชิดครับ มาแล้วครับ แย่ม โอ้โหชิดครับ โอ้ ได้อยู่ป่ะ ชิด 2,000 โอ้โห โอ้โหมันกระตุกอะไรไม่รู้นะครับจริงครับ จริงครับ อะไรไม่รู้ครับ โอเคออกปุ๊บไอ้นี่เลยนะครับเหมือนมันกระตุกอะครับ จริงนะเนี่ยมันกระตุกอะไรไม่รู้ครับ แต่ผมขออนุญาตปรับ ภาพมันก่อนนะครับมันกระตุกจริงนะครับมันน่าจะโหลดอะไรด้วยแหละครับผมว่านะ แป๊บนึงนะครับ มันโหลดอะไรไม่รู้นะฮะ ลดปีกขนาดแข่งเนี่ยคุณภาพกราฟิกต่ำไปเลยปะ SD SD นะครับ แป๊บนึงนะ หยุดโหลดก่อนพี่ ไม่ไหวจริง หยุดการดาวน์โหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ดาวน์โหลด Dolby Sound ไม่ได้เปิดเหรอครับ เปิดอยู่นะครับ โอเคนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ต้อง SD ไหม โอเค ได้อะไรดีขึ้นครับอัดคลิปด้วยไงนะทุกคนนะ มาครับผม มากันต่อเลยสำหรับด่านอะไรไม่รู้นะครับ ชีดครับ แบนด่านอะไรครับแบนด่านดราก้อนเกตปะรำคาญว่ะ ไม่ชอบแล้วด่านเนี้ยมันน่าเบื่อมันไม่ได้อะไรหรอกมันน่าเบื่อเว้ยด่านเนี้ยทุกคน ด่านมันแบบน่ารำคาญอ่ะ เอโซเอโซอ่ะโอ้นินจาเหรอ ด่านมันน่ารำคาญเว้ยทุกคน มันข้ามแอนิเมชันไม่ได้ว่ะทุกคนแม่งน่ารำคาญนะทุกคนนะแอนิเมชันนะ มาดูกันว่า5 โมงเอ้ย6 โมงแล้วว่ะทุกคน บ้านน่ะ โอ้ย แต้มครับ เขาเล่นเป็นนะครับคนนั้น โอเคค่อยดีขึ้นหน่อยครับ หลังจากที่ผมปรับภาพให้มันกากลงนะครับ ผมไม่ได้เล่น ROG Phone 6 นะทุกคนนะผมเล่นใน Xiaomi นะทุกคนนะ เฮ้ยโอ้โห ผมเล่นใน Xiaomi นะครับผม Xiaomi อะไรวะ Redmi มีอะไร2อะไรไม่รู้ทุกคน ทุกคนครับผมมีคู่แข่งรอบนี้เขาเล่นเป็น อย่าล้น อย่าล้น สิ่งกูหล่นแล้วนะครับ หลงไม่ใช่หล่น ทุกคนมาดูกันว่าผมจะตามเขาทันหรือเปล่านะ ไม่น่าทันแล้วอย่างนี้ไม่น่าทันแล้วอย่างนี้ไม่น่าทันแล้ว ต้องทันนะครับ เอาดีๆหน่อย โอ้ shit ครับ บ้าน่ะเจอคนเล่นเป็นครับปกติแรงนี้เขาแบบยังไม่ค่อยช่ำกันอะทุกคนเขาจะเล่นเป็นแบบแรงแบบโอ้โฮสูงๆเลยอะ โนวาเกือบสุพรีมอะทุกคนตึงๆอะกำลังตึงอะ นี่ก็เจอตึงแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โฮเขาไปนู่นเลยครับหน้าปากซอยเลยครับ โอ้ผมอยู่ท้ายปากซอยอยู่เลยนะครับ ท้ายซอยสิท้ายปากซอยคืออะไร นะครับอันนี้ไม่ต้องอันนี้ปุ๊บปุ๊บ C store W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  เนี่ยต้องทำมุมให้แคบอะ ต้องเลี้ยงบูดไปครับ โอ้ shit อื้อฮือ ไม่ไหวครับอย่างงี้ไม่ไหวครับ เจอของตึงเข้าให้ครับ เจอของตึงเข้าให้นะครับอย่างงี้ครับ โอ้ไม่ ทันเปล่า เส้นชัยทันเปล่าเนี่ยไม่ทันครับอย่างเงี้ยครับ โอ้เรียบร้อยครับอย่างงี้โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบฝั่งเขาเลยครับไปออกเข้าเกมใหม่เลยครับอันนี้เป็นเทคนิคโอ้โฮเทคนิค น่าจะไม่ใช่เทคนิคมั้งคนน่าจะรู้เยอะแล้ว โอเคนะครับก็คือเราเล่นจบแล้วเราก็กดออกนะมันจะเร็วมากเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันไม่เร็วนะ ไปอันนี้ Space Time อะไรวะเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้ทุกคนดูดิ Space Time Champion คืออะไรวะดูดิ คืออะไรครับ นะฮะมันคืออะไร ยังคงตามหาว่าอยู่ไหน เชื่อในความรักว่ามีตัวตน ยังคงตามหาไม่ว่าอยู่ไหน เชื่อในความรักว่ามีตัวตน เฮ้ยคืออะไรครับเนี่ย ผมเลือกรถคันนี้คันนี้อะไรวะลองเลือกคันนี้ดิอ่ะคันนี้เลือกอันนี้ ลองดูนะทุกคนนะ โอเคผมเลือกรถที่เรียบร้อยครับ มีเวลา10วิครับในการเตรียมตัวครับสัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องเอาตัวอื่นครับ โอเค EC ECU เหมือนเดิมไปนะครับลองเลือกให้มันแตกต่างหน่อยดิ นะครับ อะไรมั่วไม่หมดเลยนะครับ โอเค เริ่มเกมนะครับผม ถือว่าเริ่มเกมกันเลย เฮ้ยมันหลุดปะเนี่ยไม่น่าหลุดปะมันพาผมไปไหนอะกาแล็กซี่ไหนเนี่ย พาผมไกลไปกาแล็กซี่ไหนครับเนี่ย แล้วเป็นแข่งแบบรอบติดต่อกันเลยเหรอทุกคนเอาดี เฮ้ยอย่างงี้ก็ได้แต้มเยอะดิครับอย่างเงี้ยครับใช่ปะ อย่างงี้ก็ได้แต้มเยอะดิครับ ยังไงครับ เว้ย จะอุ้ยรถสวยเนี่ยเห็นไหมเรียกมาครับมาดูดิมันยังไงวะเนี่ยอุ้ยรถคันนี้มันหมุนง่ายนะครับ เขาเรียกว่าเลี้ยวง่ายครับไม่ใช่หมุนง่าย ชิดกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ทุกคนครับผมเหมือนจะเจอตึงครับ เหมือนกูเจอตึงเลยว่ะ จริงไหมเนี่ย จะตึงสู้พี่ได้เหรอน้องเอ้ย โอ้ยชิดครับ advance ไม่ติดครับ เอา WC ไปกินก่อนนะครับ อันนี้โอเวอร์เบรกโอเวอร์ดงโอเวอร์ดิบครับ นี่รอเลยรอเลย พุ่งไป กดไม่ติดครับพี่ ได้อยู่ครับ เฮ้ยมันเข้าประตูมิติไปโผล่ไปอีกด่านครับ เปลี่ยนรถปะ เปลี่ยนรถครับ ใช่ไหมเปลี่ยนรถนะครับ โอ้ชิตมันแบบ3ด่านในด่านเดียวโอ้ finish อยู่ข้างหน้าครับแล้วอีกด่านหนึ่งยังไง กำลังมาใช่ไหม ชิตมันมีคนตามมีคนแปลกหน้าตามผมมา โอ้โห มาเร็วคนล่างไปแล้วครับ คนล่างไปเรียบร้อย โอ้ชิตลืมกดไอ้นี่ครับเรียกว่าอะไรวะ ในตรงในโต โอ้เชสมาเน่ อือหือ มาอีกด้านหนึ่งครับโอ้โหชิตโอ้โหโผล่อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยครับ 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 ป้าเอ้ยมันมาแล้ว มันของจริงเนี่ยน่ะ โอ้โห โอ้เขา อะไรออกกันเต็มเลยวะน่ะ ทำไมผมเบรกไม่ค่อยติดวะ ป้าเอ้ย มาแล้วพี่ โอ้โหรถมึงเลี้ยวยากเกิน เลี้ยวอย่างยากคน มาเร็วอย่างน้อยก็มีแบบสูสีหน่อยวะ โอ้โหถ้าจะเลี้ยวยากอย่างนี้ อือหือ เลี้ยวยากจัด เยี่ยม ไหนดูดิมันบวกแรงเยอะปะวะนะครับมันบวกแรงกูเยอะปะวะดูดิ บวก10เฮ้ย ไม่แย่ครับ บวก10ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อด่านแบบโซโล่ดิคือผมตอนผมแบบโซโล่ไม่ใช่โหมดเนี้ยมันก็บวก10แล้วเว้ย มาดูดิ เป็นเช่นไร นะบวก10ใช่ไหม เอามาลองดูต่อดิ ต่อ มันจะบวกไอ้นี่เหมือนกันหรือเปล่า เพราะผมกดออกก่อนตลอดเลยนะต้องลองสังเกตดูนะครับ อันนี้แบนด่านนี้ไปครับไม่นี่เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยถูกโฉลกชะตาเท่าไหร่ ไม่ค่อยทงจะถูกโฉลก ไม่ค่อยถูกโฉลก มาครับมาเริ่มกันเลย เปี้ยงป้างแต่ละคนเปี้ยงป้าง แต่ละคนเป็นอีกแล้วครับ โอ้ถ้าชนอย่างนี้ เรียกประกันหน่อยไหมฮะ เรียกประกันหน่อยครับ อย่างนี้ ถ้าชนกันขนาดนี้โอ้ชิต โอ้แล้วที่กดทำไม ทุกคนครับมันต้องขึ้นบนนะครับเมื่อกี้มันถึงจะลง ซึ่งกูลงล่างครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย เสียงเกมแม่งอย่างดังชิบหาย อื้อฮือ ชนหาลูกมึงเหรอ ทุกคนดูดิมันชนผมเนี่ย ชนหาป้ามึงอะนะครับ โอ้โฮเสียงกระจกแตกมึงดังเหลือเกินครับ เสียงรถมึงเบาๆครับ แย่ครับ โอ้โฮ โอ้โฮโทษใคร โทษกูโทษหมดอะไม่โทษตัวเองโอ๊ย มันกระตุกอะไรวะเนี่ย ใครยิงเน็ตกูวะอันนี้ขึ้นบนนะจ๊ะ เฮ้ยไอ้ชิบหาย ไอ้นี่มันขึ้นบนตามแล้ว รอบนี้มันไม่พลาดว่ะ กูจะพลาดเนี่ย ทุกคนครับผมต้องเข้าโค้งให้มัน เบาบางกว่านี้ โอ้โฮ ยิงอย่างงี้ครับ ไอ้ชิบหาย แม่งเข้าเต็มซองเลย หน้ายู่หมดแล้วมั้งหน้ารถเนี่ยหน้ากูด้วย หาย ได้ขนาดนี้ ไอ้ชุบมาเดี๋ยวไป โอ้โฮ ผมบวก10ให้มึงอะเนาะ ไปๆทุกคนออกเลยไป ไม่บวก10แล้ว น่าจะบวก6บวก7นะครับได้ที่2มา ต่อเลยดีกว่าต่อเนื่องต่อเนื่องยาวๆครับแรงอะไรแล้ววะเนี่ยกู 32อันนี้คะแนนยังไม่รีเลยทุกคนนะ ผ่านกูไปเวล64ทุกคน บวกเท่าไหร่ครับ32เอ้า มันไม่บวกคะแนนนะครับ ยังไงครับ โอเคบวกมา4ครับไอ้แค่บวก4ทุกคน งั้นกูขอเล่นอันนี้ดีกว่าครับมันโหมดเขาเรียกว่าโหมดแบบประสิทธิภาพเลยนะมันขึ้นเมื่อกี้ แล้วคือรถที่มันที่เรื่องนี้มันเป็นรถของเราเองหมดเลยใช่ไหม ผมดูก่อนนะ น่าจะเป็นรถของเราหมดเองเลยหมดเลยนะครับ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วกู ไปทุกคนลุย ลุยกันต่อ ต่อกันลุยลุยกันต่อ รับรถสุ่มในรอบนี้โอ้มัน สุ่มต่อรอบ เอาด่านไหนดีอะ ด่านนี้เถอะด่านใหม่โอ้ยด่านใหม่แล้วเหรอโอเคเล่นเลยนะครับ ด่านใหม่กูขอเปิดด้วยรถคันนี้เลยแล้วกันกูไม่น่าจะรอด นะครับ อันนี้ขอเปิดด้วยรถคันนี้อันนี้ก็รถคันนี้ครับ ก็ต้องคันนี้ปะ คันอื่นมากนึกกันนะเอาคันนี้หน่อยเซอร์ตัสลูกน้อยนะครับ ไม่เล่นนานนาน นะ บวก10คะแนนครับเยอะอยู่นะทุกคนบวก10เนี่ย คือมันรอบหนึ่งมันก็ไม่ได้นานมากมันเป็น3 in 1อ่ะทุกคน3ด่านในด่านเดียวอ่ะ แล้วมันโป๊ะโป๊ะโป๊ะทีเดียวเลยนะครับ มา Let's go ตะรุย ตะรุยตึงตังสารร่องกองแกงมาลองแมลงปั๊บ มา เสียงอยู่ไหนส่งเสียงกันหน่อย โอ้ทุกคนดีนะผมเลือกรถดีมากจริงไอ้เหี้ยไม่ไหวมาด่านเนี้ย รอบนี้ก็มีนะคนนะ โอ้ยชิตเอ้ยใช้ไม่ถึง1 นาทีร้องดี รู้ไหมกู ผมไม่ไหวก็ทุกคน ไป ปาดนี่ปาดขวาปาดขวา เอ้ย ไอพี่น่าจะพี่น่าจะอย่างเงี้ยนะ โอ้ เฮ้ยเจอคนเก่งเจอคนเก่งเจอคนเก่งหายแล้วกู ตามเขาดีกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดจริงครับเขาต้องมีทางลัดไป ง่าย นี่แล้ว นี่เลยอ่ะ ขอโทษนะ โอ้ โอ้ ชิต อะไรวะเนี่ย โอ้โห มึงไม่เลยเหรอด่านไอ้เหี้ยพ่อมึงเล่นเหรอ ด่านเลยวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้กูมึน มึนจริง ด่านมึงเบาๆกับกูหน่อยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ด่านชิดอะไรวะเนี่ย โอ้โห แดมโอ้ สมัติเย้วดูไปดิ ไปโอ้ โอเคกูรอดแล้วทีชิบหายกูเกลียดมากด่านเมื่อกี้ ไม่ได้เกลียดธรรมดาคือแบบเข้าไส้เลยมึน ด้วยความที่ผมเล่นไม่เป็นนะครับโทษด่านนะกู ถึงจะไม่เป็นก็จะขอไม่เป็น เห็นไหมเนี่ยน้องๆอยู่เขาแซงพี่ไปแล้วเนี่ย โอ้ชิต เฮ้ย โอ้โห อืมมานี่ ไปตามเถอะข้างบนน่ะไอตัวข้างบนน่ะ แต่เล่นคนเดียวเหรอพี่ แล้วคนข้างหลังนี่ไปไหนกันหมด นี่ผมว่าขับผมไม่นี่แล้วนะ ข้างหลังไปไหนหมด ฮัลโหล ไปไหนกันวะ มันไปแวะทำบัตรประชาชนอะไรกันเหรอ ดู ยังไม่จบครับมันมีการนึงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยจริงทุกคน คะแนนมันเยอะนะเว้ยทุกคนแต่ว่ามันต้องแลกมาอย่างเงี้ยทุกคน จะมาชงมาชิลไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ปาดขวาเพื่อหวังผลโอ้ย ไม่หวังผลแล้วอย่างนี้ หนึ่งสอง ข้างหลังมีการแซงเกิดขึ้นนะสำหรับที่สามที่สี่นี้นะฮะ ไอ้ที่หนึ่งแม่งไปคนละโลกแล้วไอ้ที่สองแม่งก็อยู่โลกนี้นะครับ แม่งเหมือนอยู่คนละจักรวาลอะทุกคนจริงๆครับ เนี่ยแม่งอยู่คนละทิศคนละทางกันคนหนึ่งเหนือคนหนึ่งใต้คนหนึ่งออกคนหนึ่ง ตะวันตกนะครับ ชิต โอ้ ทำไมมันดูทรมานจังวะ เล่นเล่นในโหมดเนี้ยนะครับ คือแม่งวิ่ง3 นาทีอะทุกคนดูดิ ปกติเราวิ่งกัน1 นาที2 นาที โอ้ไอ้ข้างหน้ามันก็รีบเข้าเส้นชัยเถอะ จริง ชิด boost 1ครับ boost 2 boost 3 boost 4 boost 5 boost 6 boost 7อันนี้ปาดขวาไม่เอาขอปาดซ้ายเลือกที่จะปาดซ้าย อันนี้ลงอย่างสวยงามเต้าโอ้โหเลี้ยวยากชิบหาย ข้างหน้ามึงรออะไรอะครับไม่เข้าอะพี่ คืออะไรคือแบบ อาเข้ากันอ๋อต่างคนต่างเข้าอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวดูดิ อ่ะบวกเท่าไหร่ครับ โอ้โหแม่งไม่ไหวมาทุกคน หมวกชิดอะไรวะเนี่ย บวก8โอ้โหกูเล่นตั้งนานบวก8โอ้โหทุกคน บวก8ครับ โอเคนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมวันนี้พักก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมพักก่อนนะไปเจอกันคลิปหน้าโอเคสำหรับใครชอบอย่าลืมที่จะกดทั้งหมดเลยนะครับผมคอมเมนต์ทั้งหมดด้วยนะครับใครชอบอย่าลืมที่จะกดทั้งหมดโอเคไว้เจอกัน นะครับผมบ๊ายบุยฮะ